อุ้ย
เอาจริงว่ะ
แค่3 คะแนนดีใจยังกับได้แชมป์
อาจจะอยู่แค่นี้แหละ
3 คะแนนดีใจยัง
เฮ้ย8 เท่าแล้ว8 เท่าแล้ว
ไอ้นี่ ไอ้เชี่ย
ซ่า
ไอ้นี่
พี่ต้องได้มากกว่านี้นะ
ติดอ่าง Channel
สวัสดีครับ วันนี้พบกับติดอ่าง Challenge วันนี้ ไปไหนพี่ ไปไหนอ๋อวันนี้ผมจะมาให้พวกพี่เขาเล่นนี่ปาลูกดอก เป้า โดยแต่ละลูกดอกนะครับ จะมีคะแนนต่างกัน สีชมพู 10 คะแนน สีแดง 5 คะแนน สีเขียว 3 คะแนน โดยผมจะวัดคะแนนกันว่าใคร ได้น้อยที่สุดจะต้องโดนลงโทษหัวเหนียว ใครจะโดนไปดู
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย10ด้วย
เฮ้ย
3
ว่าชมพูหมดแล้วชมพูหมดแล้ว
กล้องมาดูครับว่าตรงนี้ได้เปล่าตรงนี้ได้เปล่า นับเปล่า
เอาดึงมาดูเลยอ่ะดูเลยอ่ะ
เอาไป11 คะแนน
เอาให้เปล่า
ให้ เกี่ยวให้
ผมดึงมาแล้ว3อันเนี่ย
โอเค
อ่ะให้เขียวให้
3 3
6แดง
5
11
11 คะแนน
11
ทีนี้ไม่ได้ดูสีเลย
ไอ้นี่
ไม่
แกล้ง
เขาใช้แต้มน้อยก่อนจะได้ไม่กดดันไง
ทำแกล้ง เนี่ยมึงแกล้งใช่ไหม
เฮ้ย
ทำไมตอนซ้อมดีจังอ่ะ
ทำอ่อยไอ้
หมดแล้วเนี่ย
ทำอ่อย
แพ้แล้วเนี่ยนี่คือแพ้แล้ว
ไอ้นิกยิ้มแล้วล่ะจริง
ต้องเข้า3 อันชนะ
ทำอ่อย
ขอให้ไม่เข้าด้วยมึง
เฮ้ย
ซ้อมบอกแล้วอย่าซ้อมเยอะ
0 คะแนนไอ้เหี้ย ตอนซ้อมเข้าเยอะมากเลย
บอกแล้วอย่าซ้อมเยอะ
เฮ้ยนี่มึงมีเพื่อนว่ะ
โอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เฮ้ย
อันนี้ติดลบ
อุ้ย เกือบ
โอ้
นี่10 10 10
โอเคก็ยัง สบายใจหน่อย อันแรกรับเปล่า
ไอ้ที่ออกขาวไอ้ที่ออกขาวกูเฮลนี่
ข่าวนะ สวย
พี่ปูขึ้นคะแนนเอาจบ
อุ้ย
อุ้ย
เกินไป
ปาทิ้งแล้วที่เหลือ
เล่นแล้วอ่ะเล่น
ไม่ได้ปลาทิ้งไม่ได้นะ
ไม่ได้ทิ้ง
ก็ไม่ทิ้งก็มันไม่โดน
อ่ะไอ้เหี้ยมึงปลาหล่นเมื่อกี้นี้
โอเค
เท่าไหร่ครับผม
แดงหนึ่ง
แดงหนึ่งเขียวหนึ่ง
อ่ะ
8ครับผม
ไป
โอ้พลาดแล้วกู
อุ้ย
เฮ้ย
อีนิกแม่งสัตว์
ไอ้ทีหลังอย่าซ้อมนะ โอ้ยเกินไป
บอกแล้วว่าอย่าซ้อม
เอาวะ
สองลูก
เงียบ
นับครับนับครับ
เขียวสอง
เขียวสองแดงหนึ่ง
แดงหนึ่ง
โอเค
คือต้องเข้าหมดอ่ะ
เมื่อกี้บอกเลยเป้าเมื่อกี้เป้าคุณคือใคร
คือต้อง เนี่ยแปดมันต่ำสุดแล้ว8 คะแนนผมขอให้มันเข้าบ้างแค่นั้นเอง เพื่อที่ผมจะแบบมีพลังขึ้นมาหน่อยในช่วงฮุกสุดท้ายนี้
ชมพูสองอันมาไงนี่
ถ้าจะพูดสองอันนี้คือจบเลยเนาะ
อุ้ย
ไม่เอาจริงว่ะ
แค่3 คะแนนดีใจยังกับได้แชมป์
อาจจะอยู่แค่นี้แหละ
3 คะแนน
เฮ้ย8เท่าแล้ว8เท่าแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้เชี่ยเลยชมพูสองอัน
ฮูซ่าฮูซ่า
ไอ้นี่
พี่ต้องได้มากกว่านี้นะ อันสุดท้าย
อีกทีเดียวขออีกทีเดียวเพราะไม่งั้นคือไม่มีโอกาสแล้ว
ฮะ
ถ้าอันนี้ไม่เข้าคือไม่มีโอกาสแล้วเพราะว่าเท่ากัน
ไม่เอาพี่ก็ต้องไปแช่งเขาให้เขาไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้นี่อะไร
8ครับ
8
ไว้ ไว้
ไม่แล้วถ้าพี่วางไม่ได้เลยต่อไปนี่คือเข้าเลยนะ
ต้องลุ้นให้เขาไม่ได้อีกแล้ว
ไว้
อ่า
10แล้วอ่ะ
20แล้วอ่ะ
จะแม่นอะไรขนาดนั้น
หยุดที่นั่นแหละ
10
บวก10ก็สบายใจแล้ว
นี่กูใครหรอฟุตตอนซ้อมนี่คือเมมเต็มอ่ะ
นับแล้ว
ทำหนังได้เรื่องอ่ะ
ชิวๆแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยยังไม่มีผลกับเขาอยู่แล้ว
ไม่มี
จริงๆไม่ต้องปาก็ได้นะแบกกล้ามออกมานั่งดีกว่าแล้วเนี่ยยันแต้มไว้
เขา18อยู่แล้วอ่ะ
เออ
โอ้ยไม่โดนเลยคราวนี้
เออ
เอาละ ชีวิตกูขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละ
เอออันเนี้ยมันลุ้นจริงๆนะ
แก
กดดัน
เออ
ไอ้นี้เป่าเป่าไป
สีเขียวอะ 3แต้มเองเหรอเอา3แต้มก่อนนะ
แล้ว
ไล่จากน้อยไปมาก ผมขอแดงชมพูก่อนได้ไหม โอเคเพื่อที่มันจบเลย
จะคืนได้มันจะได้คะแนนเยอะไปเลย
เออ
จบไปเลย เฮ้ยไม่เข้านะไม่เข้านะออกตกขาวตกขาว
ไม่เข้า
ตก
ตกขาว
ตกขาวก็จะคันๆหน่อยเลย
ตกขาว ตกขาวใช่ใช่
เดี๋ยว
เรียบร้อย
อันนี้เข้าอันนี้เข้ามองตรงนี้ก็รู้เลยว่าเข้า
จบเลย จบเลย จบเลย
แหมแล้วสีแดงเข้ากับตัวเสื้อเลย
โอ้นี่เขาปาเล่นแล้วนี่อุ้ย
สีนำโชค
น่า
โอ้โห
แย่งกันเข้าเลย
โอ้ทีนี้ออกลูก
เบียดกันเลยอ่ะ
โอ้โหทีนี้
3 แดง2 10 13
แดงสองเขียวหนึ่ง
เก่งไปแล้วอ่ะทีนี้กลายเป็นเก่งไปเลยอ่ะ
แปด
แล้วผมตอนเรียนผมชอบได้เลขตัวเดียว
ครับ
ระดับที่8 อะไรเงี้ย
ไม่
เฮ้ยชีวิต
โทษใครไม่ได้แล้วอะ
อะไรอ่ะ
ยาสระผม
อุ้ยเขาน่ากินเลยอะ
อะไรอ่ะ
ยาสระผม
ไอ้เหี้ย พอแล้วมั้ง ไอ้สัตว์นมข้นได้ไหมล่ะไอ้เหี้ย พอแล้ว อะไรกับอะไรล่ะนะเฮ้ยมันหลังยากกับพึ่งลงคอไม่เอา
ไอ้จอยตรงคอมันไม่เอาไอ้จอยนี่ไอ้จอย
เฮ้ย
ไอ้จวยนะลงคอ
ไอ้เหี้ยเลย
ย้อมผมเหรอ
โอ้ไอสัตว์เอ้ยมาเป็นฝรั่งเลย
ย้อมผมเหรอ นี่เดี๋ยวลงไอ้นี่ก่อนตัวกัดสีกัดสี
ตัวกัดสีก่อน
โอ้แล้ว อุ้ยอะไรอะเนี่ย
ตัวกัดสี
เย็นเชียว
ฟอกสีไงฟอกสี
เย็นนะ
ฟอกสี
โอ้โหแต่ละคนเชิญที่ขอบคุณที่
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ช่วยกัน
ยังไงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะฮะแล้วอีกหนึ่ง
ขอบคุณ ใช่ แสบตานะแสบตาแสบตา
โล่ว่ะใส่แว่นอะ
ช่องทางของเราคือ YouTube นะฮะ ฝากไปกด
ฝากด้วยแสบตานะแสบตานะแสบตานะ
ติดตามมาด้วยนะฮะสำหรับวันนี้พวกเราขออนุญาตลากันไปเป็นเพียงเท่านี้นะฮะตอนนี้
อุ้ยใส่แว่นโล่ว่ะ
ตาลายมากเลยตอนนี้นะฮะไปดู มันล้างดีกว่า
เอาต่ออีกเหรอ
เออพอแล้วพี่ โอ้ย นี่มียาสระผม
เฮ้ย ผมเอายาสระผมให้
อุ้ยโอ้โหสุดยอด
อ้าว
ช่วยเอาเก้าอี้พลาสติกมาให้ตัวเลย
ยังไม่หมดเลย
หน้ามืดไปแล้วเนี่ย โอ้ย
ไม่
แม่ง ไม่น่าไม่หมดอ่ะ มันจะหมดยังไงอ่ะ
ไม่มี
โอ้ยพอแล้วมันจะไม่หมดจะหมดยังไงเนี่ยเดี๋ยวหยอดเดี๋ยวหยอด
ไม่มี ไม่มี
แล้วมือเกลี้ยงหรือเปล่า
ก็มือที่คุณโดนมาแหละ